เดี๋ยววันนี้จะมาสอนมือใหม่แต่งห่วงให้ดูอวบอิ่มนะครับ อันนี้เป็นห่วง บัวตูมนะครับ บางคนก็เรียกใบโพหางประกาศแล้วแต่จะเรียกนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีแทงห่วงให้ ดูอวบอิ่มนะครับ ก่อนอื่นก็เอาตะไบ สี่เหลี่ยมครับ แทง ให้เป็นแนวขึ้นไปก่อนนะครับ แทงเฉียงขึ้นไป ให้เป็นแนวก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับแทงเฉียงขึ้นไป ให้เป็นแนวสันจั่วก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตะไบเก็บขอบ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ slope ขอบด้านข้าง ตรงด้านบนตรงห่วงที่เราจะเจาะให้อยู่เท่าเดิมครับเรา slope ออกแต่ด้านข้าง แทงด้านข้างให้มันต่ำไว้นะครับ นี่นะครับจะเห็นว่า ตรงที่จะเจาะรูห่วงอ่ะยังไม่มีรอยแทงนะครับให้อยู่เท่าเดิม เราแทง slope แต่ บริเวณด้านข้างให้มัน slope ลงนะครับ แทง slope ลงให้เกือบครึ่งนึงเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นว่า slope เอียงลงค่อยโค้ง แล้วก็เอาตะไบทองปิงนะครับ เอาตรงด้านสันมันนะแทงตรง สันจั่ว เข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ นี่นะแทงแบบนี้ ใช้ตรงด้านสันแทงแบบนี้ แทงเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ เน้นให้ด้านล่างมันลึกขึ้นมาถึงตรงสันด้านบนนี่ไม่ต้องนะครับ แทงเฉพาะ ด้านข้าง แล้วก็ใช้ของมัน สโลปเก็บตรงมุมด้านข้างนี่ ตรงนี้ยิ่ง slope เยอะมันจะยิ่งอิ่มห่วงมันจะยิ่งอวบนะครับ แล้วแทงด้านข้าง แทงตรงมุมนี้ครับให้มันเข้าไปลึกๆอีกหน่อยนะครับ เพื่อให้มันห่วงมันอวบ นี่นะครับมันจะเริ่มอวบมาแล้วนะครับ เราก็ใช้เก็บโค้งตรงมุมนี้อีกไปอีกนะครับ ไปทีละหน่อยนะครับ ตอนนี้เราจะแทงเฉพาะตรงด้านข้างตรงนี้นะข้างบนนี้ยังไม่ต้องนะครับแทงให้มันดูอวบก่อน นี่ครับแล้วเราก็ เอาตะไบเล็กนะครับ ท้องปิงเล็ก เนี่ยถ้ามีท้องปิงเล็กแบบนี้ก็ มันจะยิ่งดีนะครับจะยิ่งอวบ เราก็แทงไปเหมือนตอนที่เราแทงตัวใหญ่นะครับ มันจะยิ่งซอกเข้าไปลึกนะครับยิ่งตัวเล็ก แทงด้านข้างขึ้นมาด้านบนนะครับด้านบน เอาไว้อย่างเดิมเนี่ยด้านบนตรงเนี้ย เราจะเท่าเดิมแต่เราแทงด้านข้างขึ้นไป แล้วเราก็ซ้อนนะครับซ้อน แทงซ้อนให้มัน ดูแบบอวบขึ้นนะครับ ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆครับ เนี่ยจะสังเกตว่ามันจะเริ่มอวบแล้วนะครับ เราก็เริ่มมาแทงด้านบน ให้มันโค้งนะครับยิ่งโค้งมันก็จะยิ่งดูอวบนะครับ นี่นะครับ เนี่ยมันจะดูโค้งมนอวบ ดูห่วงจะดูอวบอิ่มนะครับ นี่ข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็แทงด้านหลังเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนกันเลย ด้านหน้านี้เราก็แต่งเก็บอีกหน่อยมันก็จะได้แล้วนะครับเนี่ย ใช้ทองปิงนะครับ ละเอียดหน่อยนะครับ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ถ้ามี2ตัวได้ยิ่งดีนะครับ2ตัวนี้เราค่อยๆแทงซ้อนมาอย่างนี้ครับ ซ้อนไปเรื่อยๆให้มันเหมือนเป็นแบบ รูปหัวใจกลับด้านนะครับเนี่ยให้เป็นแบบนี้ ให้ดูมันเป็นเหมือนรูปหัวใจ แทงไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับพอเก็บรายละเอียดแล้วมันก็จะได้ห่วง มันจะดูอวบอิ่มนะครับเนี่ย นี่เราก็ไปเก็บกระดาษทรายละเอียดอีกหน่อยนะครับ มันจะเหมือนรูปหัวใจกับหัวนะครับ ยิ่งซ้อนด้านล่างตรงฐานด้านล่างเยอะนี่มันก็จะยิ่งดูอวบนะครับ ลองไปทำดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ